สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โอ้ยแป๊บนึง คุยนานแน่ต้องนอนหาหมอนนอนกัน อ่า ผม เอส ไอ เอ็ม จี แล้วทำไมถึงผมถึงไม่ลงคลิป <sighs> คือ ผมมีสอบ โอเค ไม่ใช่สอบ โอเน็ต ครับ ซึ่งผมก็ต้อง take care ไปในเรื่องการสอบก่อนอยู่แล้ว ต้องหารือต้อง <laughs> หาเรื่องการสอบไว้ก่อนนะฮะ แบบยกพวกตี เฮ้ย หมายถึงการหา หาเรื่องหมายถึงการหา เอ่อ เอ้ย หายก็ ผมหมายถึงการที่ เอ่อ เน้นในการเลื่อนเรื่องการเรียนก่อนนะครับ แล้ว เอ่อ ผมจะไม่มีทาง อ่า ทิ้งไอ้ อ่า อืม งานอดิเรกที่ผมต้องการแน่นอน ผมไม่มีทางทิ้งมัน โอ้ย ผมไม่มีทางทิ้งมัน แล้วก็อย่าไปเปิดไฟ ผมไม่มีทางทิ้งมันอย่างแน่นอนครับ ถึงคนจะด่าผมว่าเอ้ย ไอ้ ถึงมันจะมีใครด่ากูปัญญาอ่อนกด dislike ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร คลิปผม คลิปผมอาจจะมีข้อผิดพลาดก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะ ไม่ชอบผมอะไรประมาณนั้น ซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะกลับมานะ ผมต้องมีการสอบเข้าโรงเรียนอะไรอีกนั่นน่ะ โรงเรียนอะไรนะ อ่า ยุบบ้า โรงเรียนอะไรสักอย่างนั่นแหละไปหาก่อน ขึ้นต้นด้วย ยุบ แล้วก็ลงท้ายด้วยอะไร ไปหาเองนะครับ ยุบอะไรอ่ะ ยุบอะไรอ่ะ ยุบ ยุบ ยุบนั่นน่ะ ยุบอะไรนั่นแหละครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะกลับมาแน่นอนหลัง ถ้าปิดเทอมแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาครับ รอผมปิดเทอมกันนะ เดี๋ยวผมขอ take care เรื่องการเรียนก่อน บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับ เอส ไอ โอ้ย แล้วเจอกันใหม่นะครับกับโอ้ แล้วเจอกันใหม่นะครับกับ เอส ไอ เอ็ม แอล จี นะ ก็สำหรับวันนี้นะ โอ้ย อย่าหมดหมดจะไปเปิดทำไม ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายนะผู้ชม